มาดูรถเก๋งที่ปีไม่ลึกมากกันอีกสักชุดหนึ่งครับ มีทั้งหมด 5 คัน สนใจกันก็อย่าพลาดตามเข้าไปชมในคลิปครับ มาเริ่มดูจาก ToyotaVios 1.5 ครับ รถปี 2011 นะครับคันนี้ เครื่องเบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถสภาพดีมาก เครื่องยนต์ เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ทุกอย่างกล้าการันตีไม่เคยอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น น็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว ก็เขียนลงไปในสัญญาด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดี เจ้าของระบุไว้ว่าพาช่างเข้ามาดูมาทดลองขับดูก่อนได้เลยนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 150,000ไม่ต้องดาวน์ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท 48 งวด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ไปคุยกับเจ้าของเอาเองนะครับทำไมทุกครั้งผมถึงบอกว่ารายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ให้ไปคุยกับเจ้าของ เพราะว่าปกติแล้วการจัดไฟแนนซ์มันจะมีค่าจัดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ถึงบอกว่าให้ไปคุยกันเอง เพราะว่าแต่ละที่ค่าจัดไม่เท่ากันครับ รายละเอียดอย่างอื่นเจ้าของไม่ได้ลงไว้ มีข้อสงสัยใดโน้ตไว้ครับ แล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลจากเจ้าของโดยตรง แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆ จากเจ้าของที่ได้โน้ตไว้นะครับ แล้วขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเล่ม ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ รายละเอียดอื่นๆเป็นยังไงก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับ รถอยู่ถนนเกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลเสร็จแล้วก็แวะไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรและ ID Line ที่ให้ไว้อยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Corolla Altis 1.6 ครับ รถปี 2009 จดปี 2010 นะครับ คันนี้เป็นรถ 2 มือ เกียร์อัตโนมัติ สภาพสวย รถบ้าน ไม่เคยแก๊ส เลขไมล์ 260,000 กว่าครับ ไม่เคยชนหนักหรือน้ำท่วมใดๆ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่นาน ช่วงล่างไม่มีดังขับนุ่มๆ รถสมบูรณ์พร้อมใช้ ภาษีและประกันภัยหมดปี 69 ครับ คันนี้ ดูจากรูปแล้วน่าจะมีตำหนิอยู่เบาะคนขับนะครับ อาจจะต้องไปเก็บงานหน่อยหนึ่งนะครับ แต่โดยอื่นๆก็โอเคอยู่ครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 109,000 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่ถนนเพชรเกษม 81 หนองแขมกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Honda Civic FD รถปี 2008 ครับ คันนี้ รถบ้านเจ้าของขายเอง เกียร์อัตโนมัติ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น แม็กใหม่ยกชุด ฟิล์มใหม่รอบคัน ใช้งานปกติ ภาษีปี 68 ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูจากรูปเลขไมล์ของคันนี้ 194,000 กว่าโลครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 115,000 บาทครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่ก็แวะไปดูรถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยต่อรองกันให้ดี แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมหรือขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Honda Civic FD อีกคันครับ รถปี 2011 นะครับ คันนี้เอาไว้เปรียบเทียบและก็เป็นทางเลือก คันนี้เป็นรุ่นท็อป เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ดี โช้คสตรัทปรับเกลียวอีโมเทค 4 ต้น แอร์เย็น บอดี้สวยเดิม รถ 2 มือ เอกสารครบพร้อมโอน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพก็ลงไม่เยอะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ดูรายละเอียดของรถให้ครบถ้วน แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่ เคยติดแก๊สหรือไม่ ดูเสร็จค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนเรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 129,000 บาท เข้าไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถอยู่ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ NissanAlmera 1.2e รถปี 2012 ครับ เกียร์ออโต้ CVT เกียร์ดีปกติ เลขไมล์170,000ครับคันนี้ เครื่องดี น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมาใหม่ ไม่เคยติดแก๊ส ช่วงล่างทำมาใหม่แน่นๆ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก แอร์เย็น วิทยุ MP3 มี ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกปกติ แม็กแต่งเลนโซ่ขอบ 15 สีน้ำตาลสีสัน 90% ไม่ต้องเก็บสีมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานไม่มีน่าเกลียด ภายในสวยเบาะผ้าไม่ขาด ภาษีปี 2569 ครับ คันนี้ ราคาเจ้าของเปิดไว้อยู่ที่ 99,000 บาท ขายตัดสด ก็คือไม่มีจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ รถอยู่แถวกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ จะให้ดีควรขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ เพื่อที่ให้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงและขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลดูครับสำหรับท่านที่สนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆของคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับ ช่วงบอกทริค ดูยังไงว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สมา เอาวิธีที่ดูง่ายๆไปใช้กันครับ ก็น่าจะใช้ได้เกือบทุกคันละครับ อย่างแรกก็คือดูในเล่มครับ ในหน้าที่บอกเครื่องยนต์เท่าไหร่จดปีไหนอะไรยังไงพวกนี้เนี่ย ถ้าติดแก๊สมันจะเขียนเลขถังแก๊สไว้อยู่ครับ แล้วก็ระบุว่าใช้แก๊สกับเบนซิน หรือไม่ก็ข้ามไปดูที่หน้า 18 ครับ นั่นจะเห็นรายละเอียดชัดเจนในเรื่องของการลงวันที่ของการติดแก๊ส แล้วก็รายละเอียดอื่นๆครับ ยกเว้นว่าเขาจะล้างเล่ม หรือไม่ก็เปลี่ยนเล่มใหม่ หรือไม่ก็ออกเล่มใหม่นะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าดูตรงนั้นไม่ชัดเจน คนทั่วไปที่ดูได้ง่ายก็คือข้ามมาเปิดดูที่ท้ายรถครับ เพราะปกติแล้วถ้าเขาไม่ติดถังแก๊สไว้ที่ใต้ท้องรถ มันจะต้องติดอยู่ที่ส่วนสัมภาระท้ายรถ ถ้าเป็นถังแคปซูลก็วางด้านบน ถ้าเป็นถังโลนัสก็วางอยู่ในหลุมของยางอะไหล่อะไรประมาณนี้ครับ แต่ทั้งหมดก็คือมันจะต้องเดินท่อแก๊สจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนครับ มันจะขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อมีการเจาะรูให้เอาท่อแก๊สขึ้นมาได้ครับ ดังนั้นเราสามารถดูได้ว่ารถคันนี้มีการเจาะรูมาหรือไม่ โอเคเขาอาจจะไม่ปิดก็จะดูง่ายครับ ก็จะเห็นรูเลย แต่ถ้าเขาปิดเราก็จะเห็นในส่วนของลักษณะของการปิดรูไว้ครับ นั่นแหละครับคือรูสำหรับสอดท่อแก๊สขึ้นมา เพื่อจะส่งแก๊สไปยังเครื่องยนต์ครับ นี่คือวิธีง่ายๆในการดูเบื้องต้นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ